สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ อ่า วันนี้ผมจะมาปล่อยของนะครับ สำหรับ อ่า ลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆ ท่านไหนที่เคยโดนเครื่องซักผ้าดูดนะครับ กับถัง ถังปั่นแห้งนะครับ มันก็มีสาเหตุของมันนะครับ ทำไมมันถึงดูดนะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่ามัน มันทำไมถึงดูด แล้วก็จะแก้ไขยังไงนะครับ วิธีแบบง่ายๆนะครับ ที่ผมก็ทำให้ลูกค้าเป็นประจำนะครับ ในการ แก้นะครับ แก้ไขนะครับ มาดูกันนะครับ กับได ไดนะครับ ไดมอเตอร์ที่มันเสียนะครับ ไดมอเตอร์ที่มันเสียนะครับ ตัวนี้ ดูสภาพของมันนะครับ ก็จะเป็นเวลาน้ำมันหยดลงมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ต่อขึ้นไปตรงกับ กับถังปั่นแห้งนะครับ ถังปั่นแห้งจะอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีแกนไดนะครับ มีแกนไดลงมาต่อกับไดมอเตอร์นะครับ โดยที่มอเตอร์ตัวนี้จะอยู่ข้างล่าง อ่า ข้างล่างตัวปั่นแห้งนั่นนะครับ แล้วก็จะมีบูชนะครับ มีบูชไว้คอยกัน กันน้ำเพื่อ อ่า กันเพื่อที่จะไม่ให้มันรั่วลงมาใส่ไดนะครับ พอเวลาเราใช้งานเครื่องซักผ้าไป อ่า สักประมาณระยะหนึ่งนะครับ ไอตัวที่มันเป็นบูชนะครับ บูชกันน้ำนะครับ ก็จะสึกหรอนะครับ สึกหรอแล้วก็เสื่อมสภาพนะครับ ทำให้น้ำมันหยดลงมานะครับ หยดลงมาโดนได ไดตัวนี้นะครับ ไดตัวนี้เป็นไดสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ เวลาน้ำเข้าไปในไดนะครับ มันก็จะไม่พังทันทีหรอกนะครับ ไดมอเตอร์ มันก็มีความทนทานของมันอยู่นะครับ อ่า พอน้ำโดนได ไฟก็จะวิ่งมาตามน้ำนะครับ ก็ขึ้นมากับเหล็กตัวนี้นะครับ ก็จะขึ้นไปกับถังปั่น ปั่นแห้งนะครับ ก็ทำให้มันช็อตหรือว่าดูดนะครับ อ่า วิธีการแก้ไขวันนี้ก็คือ อ่า ผมก็คิดมาอยู่นานเหมือนกันนะครับ ว่าจะทำยังไงไม่ให้น้ำไหลลงไปโดนไดนะครับ ก็จะ ก็เลยเกิดวิธีง่ายๆนะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาน้ำหยดลงมานะครับ บาง บางรุ่นบางยี่ห้อมันก็ ก็จะออกแบบมานะครับ ให้ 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 ไม่ ไม่ ไม่ให้น้ำไหลลงไปนะครับ แต่ก็เป็นเพียงแก้ไขที่ปลายเหตุ เล็กๆน้อยๆนะครับ เวลามันหยดลงมาแล้วมันก็ไหลลงไปใส่ อ่า มอเตอร์นะครับ ทำให้เป็นสนิมก็เสียนะครับ ก็เสีย อาการนี้ก็เป็นอาการต้นๆของเครื่องซักผ้าที่เสียนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราก็มา <coughs> เราต้องทำตัวกันน้ำนะครับ อันนี้ผมรับรองว่าได้ผลชัวร์นะครับ ได้ผลชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้เราจะหุ้มนะครับ หุ้มไอ้ พลาสติกนะครับ เป็นถุงพลาสติกนี่แหละนะครับ เวลาน้ำหยดลงมานะครับ น้ำหยดลงมาใส่ไอ้ตัวไดนะครับ มันก็จะไหลออกข้างนอกนะครับ ไหลออกเลยไดไปนะครับ ไม่ให้ไม่ให้โดนไดนะครับ ไม่ให้โดนไดมอเตอร์นะครับ ก็จะไดมอเตอร์ก็จะไม่เสีย แล้วก็ ไม่ดูดนะครับ เพราะว่าน้ำมันไม่โดนนะครับ อันนี้ก็วิธีแก้ไขแบบบ้านๆ แต่ได้ผลชัวร์นะครับ ง่ายๆนะครับ ตัดเลยนะครับ ตัดปึ๊บ เพื่อนๆที่ชมคลิปก็ ถ้าไม่ใช่ช่างก็สามารถทำได้ทุกคนนะครับ เพราะว่ามันง่ายนะครับ มันง่าย เดี๋ยวผมจะสอนวิธีทำนะครับ อันนี้ผมจะห่อ ห่อตัวนี้ก่อน ตัวข้างนอกก่อน เพื่อจะเห็นว่ามันทำง่ายแล้วก็วิธีการทำทำยังไงนะครับ แล้วก็ผมจะไปห่ออยู่ในตัวตัวเครื่องนะครับ โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องรื้อเครื่องนะครับ เปิดแค่ฝาหลังออกมา แล้วก็เราเอามือสอดเข้าไปแล้วก็ห่อได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ตัดให้ครึ่งนะครับ ตัดให้ครึ่งนะครับ ตัดไป นี่นะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ห่อนะครับ ห่อก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ห่อก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใช้แม็กครับ เอาแม็กหมด แล้วก็หดลงไปอย่างนี้นะครับ ทีนี้ไดไดมอเตอร์เราก็จะไม่โดนน้ำแล้วก็ไม่ดูดไม่ช็อตแล้วก็ ไม่เสียนะครับ ตัวนี้ได้กันน้ำได้ โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้กันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันจะไอตัวนี้มันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ มันจะจะมีตัวตัวกันแบบนี้นะครับ อยู่ข้างบนอย่างนี้นะครับ เวลาไหลออกไปมันก็จะลงตามตามเหล็ก ตัวด้านบนนี้นะครับ ก็จะไหลลงมาแค่แค่ตัวนี้นะครับ เพราะว่าไหลไหลไหลลงมาแล้วก็จะไหลเลยเลยไดไปนะครับ มันเป็นเทคนิคนะครับ ผมก็คิดอยู่นานเหมือนกันนะครับ กว่าจะได้เทคนิคนี้นะครับ เดี๋ยวผมเรามาชม ว่าผมจะ ใส่ยังไงง่ายยากง่ายแค่ไหนนะครับด้านในนะครับ เรามาชมกันนะครับ มาต่อกันนะครับ ผมจะใส่ให้ดูนะครับ ว่าเปิดฝาหลังแล้วก็สามารถห่อได้นะครับ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมนะครับ นี่นะ พลาสติกก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับห้ามให้มันขึ้นไปข้างบนนะครับเพราะข้างบนมันมันจะหมุนนะครับหมุนก็จะ ทำให้เกิดเสียงดังหรือว่าเกิดปัญหากับเครื่องเราได้นะครับก็ก็คุมลงไปให้มันตกลงข้างล่างนะครับถ้าเกิดว่ามันดีดขึ้นข้างบนนะครับเราก็หาอะไรมามัดนะครับ มัดให้มันลงข้างล่างนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ น้ำก็จะไม่เข้าไดเราเลยเราเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้ความทนทานของเครื่องซักผ้านี่ยาวยาวนานขึ้นนะครับ วันนี้ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้นะครับวันนี้ก็ ช่างโอก็ขอบคุณมากนะครับเพราะว่า ตัวนี้ก็ เกิดปัญหากับเพื่อนๆแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็ ถือว่า อาการนี้ที่ลูกค้ามาซ่อมนะครับก็ถือว่าประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเกิดจากไดร์ปั่นแห้งนะครับที่มันเสียนะครับเสียเพราะมันโดนน้ำนะครับถ้าเกิดว่าเสียเพราะมันเองนี้ก็ยากเพราะว่าเขาออกแบบมาดีอยู่พอสมควรนะครับ พอมันโดนน้ำก็เป็นสนิมนะครับก็ดูลักษณะตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าการที่ทำแบบนี้ก็ถือว่าป้องกันได้ เยอะมากนะครับ ก็ทำให้เครื่องซักผ้าเราทนทานมากขึ้นนะครับ วันนี้ช่างโอก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ